ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จัก Nissan Ariya ในฐานะ Crossover EV รุ่นเรือธงของ Nissan ซึ่งคราวนี้ก็จะมีชุดแต่ง Nismo กันแล้ว ต่างกันตรงไหนไปดูกันเลย สำหรับงานดีไซน์ภายนอกอันที่จริงก็ไม่ค่อยต่างกับอริยาตัวปกติเท่าไหร่นัก นอกเสียจากตัวกระจังหน้าปรับให้ดูสปอร์ตขึ้น พร้อมกับตกแต่งกันชนหน้าใหม่ให้ดูดุดันกว่าเดิม และมีการเสริมสเกิร์ตรอบคันที่จะมีการตกแต่งสีแดงอีกด้วย ขณะเดียวกัน ด้านข้างเองก็จะมีการทำโป่งล้อสีดำพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็น Nismo มากขึ้นเช่นเดียวกับกระจกมองข้างที่จะทำเป็นแบบกรอบสีดำแซมด้วยสีแดง ขณะที่ด้านหลังจะมาพร้อมกับเสาอากาศแบบคู่ รวมถึงไฟท้ายที่อาจจะมีการรมดำให้ดูเข้มขึ้นอีกเล็กน้อย นอกจากนี้ตัวกันชนหลังนั้นนอกจากจะใส่สเกิร์ตแล้ว ยังมีการปรับดีไซน์ทั้งแผงให้ดูสปอร์ตกว่าเดิม รวมถึงสีตัวรถนั้นก็จะเป็นสีเทา Stealth Grey ซึ่งจะเป็นโทนเดียวกับ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง แน่นอนว่าภายในห้องโดยสารนั้นถ้ามาเป็นแบบ Nismo ก็ต้องทำสีดำตัดกับสีแดงไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดด้านหน้า แผงประตู และที่พักแขนหุ้มหนัง ส่วนแผงแดชบอร์ดกับแผงประตูนั้นแน่นอนว่าจะมีการหุ้มด้วยวัสดุอาคันทาร่าอีกด้วย อีกทั้งส่วนบนของพวงมาลัยกับตัวตะเข็บต่างๆนั้นจะมาเป็นแบบสีแดงทั้งหมด ส่วนมาตรวัดกับชุดเครื่องเสียงนั้นจะมีการปรับกราฟิกใหม่ให้ดูเข้ากับความเป็นสปอร์ตมากขึ้น รวมถึงแผงแดชบอร์ดตรงกลางนั้นจะตกแต่งด้วยสีดำเงาทั้งหมดเลย จากเดิมนั้นก็จะแซมด้วยสีที่ทำให้ดูหรูหราไม่ว่าจะเป็นพวกสีทองแดงบ้างน้ำตาลหรือเบจอะไรประมาณนี้สำหรับเบาะนั่งนั้นแน่นอนว่าจะมีการหุ้มหนังสลับหนังกลับอาคันทาร่าพร้อมกับโลโก้ Nismo บริเวณส่วนบนของพนักพิงลำตัว และเบาะหลังนั้นก็จะได้อานิสงส์ในส่วนนี้ด้วย แต่รูปทรงนั้นจะไม่สปอร์ตแค่นั้นเองสำหรับขุมพลังจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งสี่ล้อ ซึ่งทางนิสสันเขาเรียกระบบนี้ว่า e-force โดยจะมีแบตเตอรี่ทั้งความจุ หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขณะเดียวกันตัวแรงสุดจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร อย่างไรก็ตามระยะทางที่แท้จริงนั้นยังไม่ระบุณเวลาดังกล่าว เช่นเดียวกับราคาจำหน่ายที่ยังไม่เปิดเผยเพราะว่าจะต้องรอถึงไตรมาสสองกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าหลังจากนี้จะมีอะไรคืบหน้านั้นจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ